สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .6 ของเรานะคะ วันนี้ครูจะมาส่งตัวอย่างการทำตัวอย่างคลิปวิดีโอนะคะ ในเรื่องของการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เรามาที่ Google แล้วไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะคะ เขียนนะคะโปรแกรมโค้ดนะคะ .org ค่ะ Enter เข้าไปค่ะ เมื่อ Enter เข้าไปเสร็จแล้วให้ลองไปเลือกที่นักเรียนนะคะ เลือกที่นักเรียนค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเลือกที่นักเรียนเสร็จแล้วให้เด็กไปที่คอร์ส3นะคะ ไปที่คอร์ส3แล้วไปวันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรม โดยเราจะไปในบทเรียนที่ 14 นะคะ คือผึ้งกาดิบักนั่นเอง บทเรียนที่ 14 ผึ้งกาดิบักนะคะ ให้เราไปเริ่มต้นที่บทเรียนที่ 1 นะคะ ในบทเรียนที่ 14 ผึ้งกาดิบักนี้จะมีทั้งหมด 13 บทเรียน เราจะเริ่มที่บทเรียนที่ 1 ค่ะ เรากดไปค่ะ กดเข้าไปในบทเรียนที่ 1 นะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าจอนี้นะคะ อันนี้เรากดออกได้เลยนะคะเจ้าผึ้งกระดิบักก็บอกว่าบล็อกเหล่านี้สร้างความรำคาญให้ฉันจริงๆ คุณสามารถแก้ได้ไหม นั่นหมายความว่าบล็อกคำสั่งในนี้มีบล็อกคำสั่งที่ผิดพลาดนะคะ มีบล็อกคำสั่งที่ผิดพลาดที่ทำให้เจ้าผึ้งกระดิบักเนี่ยไม่สามารถทำภารกิจของตัวเองได้สำเร็จ ทีนี้เราจะตรวจสอบยังไง เราจะตรวจสอบโดยการเป็นขั้นตอนตัวนี้ก็คือดูทีละขั้นตอนนั่นเองนะคะเอาเราดูขั้นตอนที่ 1 เดินไปข้างหน้าถูกนะคะบล็อกคำสั่งเดินไปหน้า เดินไปข้างหน้าถูกต้องค่ะ และเดินไปข้างหน้าเมื่อเจอดอกไม้เขาจะต้องทำการเก็บน้ำหวานถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะ แล้วผึ้งกาดิบักเดินต่อไปอีก1ก้าวถูกค่ะ เดินต่อไปอีก1ก้าวเป็นยังไงคะ เดินต่อไป1ก้าวถูกแต่ว่าเขาไปเจอกับรังผึ้งรังผึ้งนั่นหมายความว่าจะต้องใช้บล็อกคำสั่งเก็บน้ำหวานไหมไม่ณตอนนี้นะคะ หน้านี้นะคะ มันมีข้อผิดพลาดคำสั่งที่ผิดพลาดคือ ตรงเก็บน้ำหวาน ซึ่งถ้าเกิดผึ้งไปที่รังผึ้งแล้ว จะต้องใช้คำสั่งอะไรคะ จะต้องใช้คำสั่งผลิตน้ำหวานแล้วก็แก้ไขแบบนี้ เอาคำสั่งผลิตน้ำหวานเข้าไป เสร็จแล้วเรารันโปรแกรมใหม่ก็คือตั้งค่าใหม่ ลองรันดูเลยนะคะ ดู อันนี้คือถูกต้องแล้ว ถ้าถูกต้องปุ๊บมันจะมีให้เราไปต่อในบทเรียนถัดไป เราก็บอกว่าไปต่อนะแค่นี้ค่ะ นี่คือการบ้านสำหรับนักเรียนชั้นป .6 ของเราในวันนี้ให้เด็กๆบอกว่าผิดพลาดตรงไหนและแก้ไขอย่างไรในการส่งคลิปวิดีโอส่งครูในวันนี้นะคะสำหรับนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ